สวัสดีครับ พบกลับมาพบกับช่อง NAYKAI_TIGER อีกครั้งนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเคงั้นเราไปต่อเลยนะครับ จากนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับบาเยิร์นมิวนิก เราเฉือนชนะมาได้ ในนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า นะครับ เราชนะมา สามสอง นัดที่สองเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับ ยัง หนักต่อเนื่องเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะครับว่าจะทำยังไง กองหน้าเราเจ็บหมดเลยนะครับ ก็เหลือแค่ อีวาน เฟอร์กูสันคนเดียว คนที่พอจะแทนได้ก็น่าจะเป็นพวก ปีก ขวา ไม่กันโชคก็ยังพอได้อยู่ครับ แต่เบื้องต้นก็ เอ่อเราใช้อีวาน เฟอร์กูสันไปก่อน หรือไม่เดี๋ยวอาจจะ ดันแรชฟอร์ดขึ้นมาเป็นกองหน้าแทนนะครับ โอเค เราไปเลยนะครับ เราให้ความสำคัญเกมในบ้าน โอเคเลย เริ่มเดี๋ยวเริ่มเกมก่อนนะครับ คุณโม ชุบ บัณฑิต มาดูตัดบอลไม่ได้ บูโน่เปิดฟรีคิกสั้นๆมา ให้โอลิเซ่เปิด เวียด อยู่ลำหน้านะครับ บุญทำเกมให้มาบ้าง หลบมาได้นะเปิด อืมดูครับมงออกหลังนะครับ ลูกเตะมุมของดับเบิล เดยบี้ อ่าบูโน่ โน่ออกมา ดับเบิล ชิงมาเก็บบอลได้ครับ ทำเกมบุกแมนยูต่อ แมนยูลูกทุ่ม เวท บูโน่อืมลูคัสยังตัดมาได้ บูโน่ เมาเวทโอลิเซ่อืม ซูเปอร์เซฟของกีแลสนะ แมนยูทำเกมต่อเนื่องมา สุด ตัดบอลมา ทีมโปงก็ตัดไป ยังเข้าทางดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์ทำเกมเข้ามา โอ้โหวันเล่ข้ามคานนะดอร์ทมุนด์ เป็นลูกทีมสักเล็กน้อย ลูคัสบุกขึ้นมา ขึ้นไม่ได้ก็กลับมาที่ทานะครับ บูโน่ เวท เวทลากเข้ามา ยิง ยังเป็น super save นะ เวทลากมาดีแล้วครับ ดอร์ทมุนด์จะสวน ขึ้นมาบ้าง เอเดยมี่ขึ้นมา มาถึงสุดเส้นนะครับ เปิดฉลับ ลูกเตะมุมดอร์ทมุนด์ โอเซ่ คุณปง อยู่ลูกทุ่มครับ โอเซ่เปิดมาอืมไม่ถึงแรชฟอร์ดนะครับ ลูกเตะมุมยังอยู่ บูโน่เปิดเตะมุม อืมยังมันสกัดออกข้างเป็นลูกทุ่มมันอยู่ แต่บุญทำเกมขึ้นมาบ้าง แมนดิตเปิดมา ทา ตัดบอลออกเอามาคลองได้ครับเวท เวทช้าโดนลุมแย่ง โอ้โห ช่วยกันลุมสกัดไว้ได้ครับ ยังเป็นเกมของดาบุญ อยู่ลูกทุ่ม เวียด อ่า เฟลิโบ เปิดมาให้โอลิเซ่ฮะ บูโน่ แรชฟอร์ด วอลเล่โอ้โห เป็น super save ของ เปเรียสนะครับ นะครับเปิด บูโน่ อืมที่ลูคัสล้ำหน้ามั้งอ่า วอลเล่ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว เกมมุมของเกียร์บุญมากครับเปิดมา เขามีคาเบล เวลาบาดเจ็บสองนาทีนะครับครึ่งแรก หมดเวลาครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ เวลาผ่านไป รวดเร็วมาก บูโน่ แรชฟอร์ดเหรอ โอเซ่ โอเคไปกันต่อนะครับ อยู่เขียนเริ่มเกมบ้างครับครึ่งหลัง เมาส์ โอลิเซ่มงมาโอ้ โอลิเซ่รับบอลไม่ดีนะ แมนยูลูกทุ่ม จิมพงเวียด เอามาที่กันดู เมาส์มาโดนดักไปได้ แบบบุญสวนขึ้นมานะครับ อ่ามาดูโอ้ยเสียบอลโอ้โหยังเช็คกันสกัดไม่ได้ เดี๋ยวคันล่างขึ้นมา เวียด แรชฟอร์ด ดูครับ โอ้โดนบล็อกไว้สองคนเลยนะครับ ถ้าเปิดมา ล้ำหน้าไหม โอ้ยโซลูชั่นหมงเข้ามือครับ แบบบนทำเกมมาว่า แมนยูลูกทุ่มเอ้ยลูกลูกฟรีคิก ลูคัส เปิดแชทลูกจะมุมมันอยู่ เอาเปิดเตะมุม อืมทอมเปเรส เตะยาวขึ้นมา เรนโบว์เก็บได้ อ่า ลูคัส ตอนนี้แมนยูต่อบอลหาช่องครับ เมาส์ เมาส์อีกครั้ง เมาส์ลากมา เข้าในเพียร แรชฟอร์ดโอ้โห ล้ำหน้าแรชฟอร์ด เป็นลูกทุ่มดับบุญ ดับบุญเปิดยาวขึ้นมา อืมข้ามคานครับ มีลูกทุ่ม คุณพงษ์เมาส์โอริเซ่ลากเข้ามา วัลเล่ยังปัดไม่ได้ แบบมันจะสวนกลับขึ้นมา ทำเด็ด อ่าคุณพงษ์ทำได้ อยู่ลูกฟรีคิกครับโอเซ่เปิดมา ล้ำหน้านะครับอีวานเฟอร์สัน มาเดียโร่ ให้โอกาส แรชฟอร์ดให้กานาโช เก็บไปต่อนะครับ แต่บนทำเกมขึ้นมา แมนดิตแมนดิตแต่บันได้ โรดิโบ อา ลูคัส โอ้แรชฟอร์ดอ่ามาถึงลูคัส เปียส จะทำให้โรดริเกสโอ้โหวันเล่ฉลับนะครับ ทุกเกมเป็นแมนยู เอาเปิดมา ให้เข้าเฟส ลูกฟรีคิก กับบุญนะเปิด ข้ามคานนะครับ อยู่ลูกทุ่ม เปียส อ่าเปียสจับไม่ดีครับ เปิดมาก็ไม่มีใครครับ พาเก็บบอลได้ โรดริเกส เปนโว เปิดมาให้อามัด ที่เป็นโว เยส ลูคัส กานาโช ลากขึ้นมา เฟอร์กูสัน กันโบ หาช่องนะครับ แบบบนคุมเกมทันดีครับ กานาโชได้บุกละเปิดมาเวียด อืม เริ่มไม่ตรงกรอบครับ ดูบุกไปครั้งลูคัสเปิด อืม สกัดออกมาได้ครับ ตรง เมาส์ โอเคเวียด ลูคัส เปิดอืมมันสกัดไว้ไม่โดนใครเลยนะลูกทุ่มแบบบน อยู่ลูกทุ่ม โชเปิด เป็นฟองเก็บบอลได้ ลากมาเอง แหลกครับลูกเตะมุมแมนยูอีกครั้ง ลูคัสเปิดเกมมา อืม บอลออกข้างลูกทุ่มมันอยู่ กลับมาเป็นลูกทุ่มของดับบุญนะครับ เดี๋ยวทำเกมขึ้นมา โมริชัน มาอยู่ดับบอลได้ ลูคัส กานาโช ลากเข้ากลางมาทางขวาอามัด โอ้เป็นตรงยังซ้อนอยู่นะ เปิด อืมเฟอร์กูสันหมงข้ามคาน ดับบุญได้ลูกฟรีคิกเปิดมา แค่มุมมุมหมงข้ามคานไป มาดูทำเกมมาอีกครั้งครับกาโช เปิด เฟอร์กูสันอืม บอลตกหลังโดนหลังครับ เวียดเวียดลากเอง ยิงเรียบร้อย แมนยูนำหนึ่งศูนย์นะครับจาก เวียดนะครับอืม อามันมาโรดิเกส ให้เวียด เวียดลากเข้ามา หามุมโอ้โห อยู่หนึ่งนำหนึ่งศูนย์นะครับ นี้ตะบุญ พยายามทำเกมขึ้นมาบ้าง ดูพยายามกดดันนะครับ เพสซิ่ง บน ยังขึ้นไม่ได้ เปิดมาอืมมันอยู่แต่บอลได้ มันดิโบ ฟรีคิกของดอร์ทมุนด์นะครับ เปิดมา อืมหมงข้ามคานนะครับ เวลาบาดเจ็บห้านาที ผมเปิดยาวขึ้นมา มันอยู่แต่บอลได้อามัด โอ้ยโดนโดนแย่งไม่ง่ายๆ ดอร์ทมุนด์ พยายามครองบอล อืมเปิดมา มันอยู่ดักดักได้นะครับพา อาโช ลากเข้ากลางมาให้โรดริเกส เปิดให้ลูคัส ลูคัสล่างแล้ว เปิด อืมเข้ามือเปเรสนะครับ ลุกขึ้นมันอยู่ เป็นตรงทุ่มมาเอามา เปิด กาลโชอืมมองข้ามคาน บนเกมขึ้นมานะครับ อามัดดักมันได้ อามัดลากขึ้นมา เร็วกว่าลากขึ้นมาเปิด โอ้โห ลูคัสเก็บมาได้ อืม ยังเป็นเกมของแมนยูนะครับ โบบุกมาเองครับลากขึ้นมาจากหลัง อามัดอืมโดนสกัดไปได้ เปิดยาวขึ้นมา ทำนะไม่ล้ำด้วยโอ้โห ซุปเปอร์เซฟของโคเบลครับ อันนี้อันตรายละ เปลี่ยนตัวด้วยเลย เอาอีก คนหนึ่ง อืม โซเล่ โอเค กันต่อนะครับ ลูกเตะมุมของดอร์ทมุนด์ เปิดมา อืม ต้องช่วยกันสกัดให้ได้นะครับ เข้ามือโคเบล ไม่รีบ อ่า เปิดมาอืม แมนยูยังจับบอลได้ครับ ล้างหมดแล้วนะครับ อืมโอเค หมดเวลาแมนยูชนะเฉือนชนะไปได้หนึ่งศูนย์